สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเจอรังมิ้มทุกคน ตอนนี้พานแมนยูกำลังทำการ ตีมิ้มทุกคน อยู่ทุกคน
สูง
เป็นหรือยังเอ่ยรังเป็นหรือยัง ควันให้มันอยู่เหนือลมดิ
อ๋อเสียงครับ
หัวน้ำเป็นไงบ้างทำไมไม่เห็นหัวน้ำ พอวางค้างไว้นั่นแหละ โอ้รังกำลัง รังอ่อนเขาสวย
รังอ่อนเขาสวย ไอ้เหี้ยไอ้ซับ
อย่าพูดคำหยาบครับพานแมนยู
เฮ้ยรังอ่อนเขาสวยหัวน้ำ
เอากรรไกรตัดที่ตรงไหนมันขวางน่ะ แต่งออก อันเล็กๆเนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ย
น้ำครับน้ำ
ให้น้ำหวานมันแตกแต่งตรงไหนมันจิ้มอยู่น้ำหวานนะ กิ่งเล็กๆมันแทงน้ำหวานอยู่ตัดออกแทงออก
ตอนนี้เมาควันแล้วครับเอาไม่ไหวแล้วครับ เกสรอย่างเยอะ ครับเรื่องตัดนะครับ อะไรโอ้โห
ดูด้านหลังมีกิ่งหรือเปล่าด้านหลัง
ไม่มีครับ
ช่องเอาผึ้งออกนะแต่งให้ใหญ่ๆหน่อย มันกิ่งน้ำจับได้หรือเปล่านะ
มันหนามมันหนาม หนึ่งหนึ่ง
ตัดเลยทางหัวมันตัดก่อนกิ่งนะ
หนึ่ง
อย่าเพิ่งโยกอย่าเพิ่งโยก มือนึงจับคอนไว้แล้วก็ตัด ดึงออกมาดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พี่น้อง รังอ่อนเขาสวย น้ำผึ้งเดือน6ครับ ครับ ผลงานครับวันนี้
อุ้ยน้ำหวานไม่
อิ่ว
น้ำหวานโอ้ยน้ำหวานไม่เต็ม เคาะไปนู่น ดูที่หลังโอ้พึ่งใหม่พึ่งใหม่ ระวังตกระวังตกนะ
รังยังไม่ใส่เลย รังอ่อนเนี่ย
รังยังไม่ถอดดูน้ำหวานนี่ โอ้น้ำหวานใส่ยังไม่เต็ม
ใสมาก
นี่ทุกคน
ต้องใส่ให้ตรงกลางครับ ใส่ครับเนาะ
เอาไปก็ไปกินได้เลยรังนี้นะ น้ำหวานมันไม่เต็มเท่าไหร่
นี่ครับมากับ iPhone
ผ่านแมนยูมีหน้ากากป้องกันแล้วนะครับ
ใส่เลยครับ
ไป
เล่มก่อน เมาควันก้อนเอาควันยังเยอะ ตัดดูครับ ยึดสนามอีกเอา
ฝากคลิปหน่อยครับฝากคลิปหน่อย
ครับทีนี้ก็ คลิปนี้ก็จบแล้วครับเพียงเท่านี้ครับฝากนะครับ ช่องเกษตรภูครับ ฝากติดตามครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับครับบ๊ายบาย กลับก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไป
ช่องเกษตร ไทภู
ผ่านแมนยูกลับแล้วครับ พายโฟนกลับไปแล้วก็จัดการรับประทานให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ คลิปเอาผึ้งมิ้มสำหรับพานแมนยูไป แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ